คือเวลาเรามองไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แบบตึงเครียดที่สุดในโลกคู่หนึ่งเนี่ยนะคะ ชื่อของสหรัฐอเมริกากับอิหร่านนี่ต้องต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย
แน่นอนครับ
เราเห็นภาพความขัดแย้งมาหลายสิบปี มันเหมือนกับว่าสองประเทศเนี้ยเขาเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูกันเลย แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เออมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีจุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้รอยร้าวนี้มันลึกขนาดนี้
มันมีครับ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลเนี่ยจะพบว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เปรียบเสมือนบาปกำเนิดของความสัมพันธ์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้
บาปกำเนิดเลยเหรอคะ
ครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็เป็นบาดแผลที่ส่งผลกระทบโดยตรงมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่มีอยู่ เพื่อย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ค่ะ
ครับผม
ไปสำรวจปฏิบัติการลับที่มีชื่อรหัสว่า Operation Ajax ปฏิบัติการที่จะเผยให้เห็นว่า CIA กับ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ของอังกฤษ เข้าไปมีบทบาทในการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของอิหร่านได้ยังไง
อืม
และการกระทำครั้งนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรูถาวรไปเลยได้ยังไง เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นภาพเรามาเริ่มแกะกล่องสถานการณ์ในอิหร่านช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กันก่อนดีกว่า
ครับ
ตัวละครเอกของเรื่องนี้เลยก็คือดรมูฮัมหมัด Mossadegh นายกรัฐมนตรีอิหร่านในตอนนั้น คือท่านไม่ใช่แค่นักการเมืองธรรมดานะคะ แต่เป็นเหมือนวีรบุรุษของชาติในสายตาคนส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับ ได้รับเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลาย
แล้วท่านก็มีนโยบายเรือธงที่แบบสั่นสะเทือนโลกเลย นั่นก็คือการยึดอุตสาหกรรมน้ำมันของประเทศกลับคืนมาเป็นของชาติ
ต้องขยายความตรงนี้หน่อยนะครับว่าทำไมนโยบายนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น คือก่อนหน้านั้นเนี่ยอุตสาหกรรมน้ำมันของอิหร่านทั้งหมด ถูกควบคุมโดยบริษัทของอังกฤษ
อ๋อ ของอังกฤษ
ชื่อว่า Anglo-Iranian Oil Company ซึ่งทำกำไรมหาศาลมาก แต่อิหร่านได้ส่วนแบ่งแบบน้อยมากนิดเดียว
ค่ะ สิ่งที่ Mossadegh ทำก็คือการบอกว่าทรัพยากรของชาติเราก็ควรจะเป็นของคนในชาติเรา ซึ่งในทางหลักการมันก็มันก็ถูกต้องนะ
ก็ถูกของเขานะครับ
แต่ในทางปฏิบัติมันคือการไปเหยียบเท้าของจักรวรรดิอังกฤษอย่างจังเลยค่ะ
แล้วแล้วอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไงฮะ ในเมื่อตอนแรกเป็นเรื่องของอังกฤษกับอิหร่าน
นั่นแหละครับ คือจุดที่บริบทของสงครามเย็นเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก อังกฤษพยายามล็อบบี้อเมริกาว่า Mossadegh เนี่ยอันตรายเกินไป และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้นคือการแปะป้ายว่าคอมมิวนิสต์ครับ
โอ้โห คำนี้คำเดียวเลย
คำนี้คำเดียวเลยครับ
พวกเขาอ้างว่าถ้ารัฐบาล Mossadegh อยู่ต่อไป
อิหร่านอาจจะตกไปอยู่ในอิทธิพลของสหภาพโซเวียต ซึ่งสำหรับอเมริกาในยุคนั้นน่ะ แค่ได้ยินคำนี้ก็ก็เพียงพอแล้วที่จะมองว่า Mossadegh เป็นภัยคุกคาม
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ข้อมูลก็บอกว่าท่านเป็นนักชาตินิยมไม่ใช่คอมมิวนิสต์เลย
ไม่ใช่เลยครับ
พอตัดสินใจว่าจะต้องกำจัด Mossadegh ทีมที่ถูกส่งเข้ามาก็ไม่ใช่กองทัพ แต่เป็นทีมสายลับที่ทำงานในเงามืด
อืม
แล้วคนที่คุมเกมนี้ถึงเตหะรานก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธรรมดาธรรมดาด้วยนะคะ แต่เป็นถึงหลานของอดีตประธานาธิบดีทีโอดอร์รูสเวลต์ชื่อเคอร์มิตรูสเวลต์จูเนียร์
โห นามสกุลใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าส่งคนจากตระกูลใหญ่มาเพื่อรับประกันว่าภารกิจนี้ต้องสำเร็จสถานเดียว เขาปลอมพาสปอร์ตลอบเข้าประเทศมาเพื่อคุมปฏิบัติการทั้งหมดด้วยตัวเองเลย
แล้วก็มีมันสมองของภารกิจนี้ด้วยก็คือโดนัลด์วีเบอร์เป็นนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเปอร์เซียแบบลึกซึ้งเลย เป็นคนวางแผนแม่บททั้งหมด
ค่ะ
และแน่นอนว่าปฏิบัติการแบบนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีคนในพื้นที่
ต้องมีคนข้างในช่วย
ใช่ครับ พวกเขามีพี่น้องราชิเดียน เป็นมหาเศรษฐีชาวอิหร่านที่ทรงอิทธิพลมาก เป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยง คอยประสานงานแล้วก็จ่ายเงินให้กับเครือข่ายต่างๆ ในประเทศ
ดิฉันต้องขอหยุดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะมีตัวเลขหนึ่งในข้อมูลที่อ่านเจอแล้วแบบแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องงบประมาณที่ใช้ในการล้มรัฐบาลทั้งประเทศครั้งนี้ CIA ใช้งบไปแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองเหรอคะ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าข้อมูลพิมพ์ผิดด้วยซ้ำไปค่ะ
ไม่ผิดหรอกครับ หนึ่ง ล้านเหรียญในตอนนั้น ซึ่งถ้าเทียบเป็นค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
ครับ ในมุมมองของหน่วยข่าวกรองแล้วเนี่ย นี่คือการลงทุนที่ถูกแสนถูก และคุ้มค่ามหาศาลเลย มันแสดงให้เห็นถึงโมเดลใหม่ของการแทรกแซงทางการเมือง ที่คุณไม่จำเป็นต้องส่งกองทัพเข้าไปรบ
อ๋อ
แต่คุณสามารถซื้อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้จากภายในเลย มันคือสงครามต้นทุนต่ำแต่ได้ผลตอบแทนสูงลิ่วครับ
แค่ สิบเอ็ด ล้านเหรียญสำหรับล้มรัฐบาลทั้งประเทศ มันน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วด้วยเงินจำนวนนี้เนี่ยเขาซื้ออะไรได้บ้างคะ มันนำเราไปสู่ยุทธวิธีที่เขาใช้ ซึ่งมันเหมือนกับตำราการปล้องอธิปไตยที่วางแผนมาอย่างเป็นระบบ สี่ ขั้นตอนเลยทีเดียว
สิ่งที่น่าสนใจคือลำดับของมันนะครับ มันไม่ใช่การใช้กำลังเข้าห้ามหันกันตั้งแต่แรก แต่เป็นการค่อยๆ สร้างสภาวะแวดล้อมให้สุกงอม เหมือนการวางยาพิษอย่างช้า
ใช่เลยค่ะ แผนขั้นแรกของพวกเขาเนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่เรียบง่ายแต่เจ็บแสบมาก นั่นคือการใช้สื่อ เขาเรียกกันว่าแผนน้ำหมึกสังหาร
ๆ น้ำหมึกสังหาร
ใช่ค่ะ ปฏิบัติการไม่ได้เริ่มด้วยปืน แต่เริ่มด้วยการทำลายความน่าเชื่อถือของ Mossadegh CIA ทุ่มเงินจ้างสื่อแทบทุกแขนงในเตหะราน ทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุ ให้ปั่นข่าวโจมตีรัฐบาลทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยค่ะ สร้างข่าวปลอมพาดหัวตัวใหญ่ ๆ ว่า Mossadegh เป็นคอมมิวนิสต์ล้มเจ้าบ้าง เป็นศัตรูของศาสนาอิสลามบ้าง
นี่คือสงครามจิตวิทยาหรือ Psy-Ops ในตำราเลยครับ มันเป็นพิมพ์เขียวของปฏิบัติการสร้างข้อมูลบิดเบือนที่เราเห็นกันทุกวันนี้บนโซเชียลมีเดียเลย
จริงด้วยค่ะ เป้าหมายไม่ใช่แค่การโกหก แต่คือการสร้างหมอกแห่งความสับสน หรือ fog of confusion ทำให้ประชาชนไม่รู้จะเชื่ออะไรอีกต่อไป ไม่แน่ใจว่าผู้นำที่เคยชื่นชมนั้นดีจริงหรือไม่ เป็นการทำลายรากฐานของความจริงร่วมกันในสังคม ซึ่งเออพอทำสำเร็จแล้วการลงมือขั้นต่อไปก็จะง่ายขึ้นมากค่ะ และเมื่อความเชื่อมั่นของผู้คนเริ่มสั่นคลอน ก็มาถึงแผนขั้นที่ สอง ที่ข้อมูลระบุว่าเป็นจุดที่สกปรกที่สุดของปฏิบัติการทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
นั่นคือจลาจลจัดฉาก
ตรงนี้ต้องบอกว่ามันโหดร้ายมากครับ พวกเขาใช้เงินจ้างกลุ่มอันธพาลนักเลงคุมตลาด ให้ปลอมตัวเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์
ปลอมตัว
ใช่ครับ แล้วออกอาละวาดไปทั่วเตหะราน บุกไปเผามัสยิด ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ทุบทำลายร้านค้าของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ เพื่อสร้างภาพความรุนแรงและความโกลาหล
เดี๋ยวนะคะนั่นมันเสี่ยงมากเลยใช่ไหมคะ การจงใจสร้างความโกลาหลที่อาจจะคุมไม่ได้ขึ้นมาเองแบบนั้น
เสี่ยงมากครับ แต่มันเป็นความเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว เป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การก่อกวน คือการสร้างความรู้สึกในหมู่ประชาชนทั่วไปว่า บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟ รัฐบาลคุมสถานการณ์มาอยู่
อ้อ ให้คนรู้สึกไม่ปลอดภัย
ใช่ครับ สภาวะไร้คือแปรแบบนี้ จะทำให้ผู้คนโหยหาอำนาจที่เด็ดขาด โหยหาผู้มีบารมีที่จะกลับมาสร้างความสงบสุข ซึ่งในบริบทของอิหร่านตอนนั้น มันคือการปูทางให้ประชาชน หันไปเรียกร้องให้กษัตริย์ หรือพระเจ้าชา กลับมามีอำนาจเบ็ดเสร็จอีกครั้ง
พอประชาชนเริ่มสับสนวุ่นวาย บ้านเมืองดูเหมือนจะไร้ขื่อแป ก็ถึงคิวของแผนขั้นที่ สาม กระสุนดอลลาร์ซื้อกองทัพค่ะ
ครับ
เมื่อมวลชนพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาจัดการกับคนคุมปืน ข้อมูลระบุว่า CIA มีรายชื่อนายทหารระดับสูงในกองทัพอิหร่าน แล้วก็ไล่เอาเงินสดก้อนโตไปแจก เพื่อซื้อใจนายทหารเหล่านั้นเลย
นี่คือกลยุทธ์คลาสสิกของการรัฐประหารทั่วโลกเลยครับ คือการควบคุมกองทัพให้ได้ เพราะกองทัพคือผู้กุมอำนาจที่แท้จริง
อืม จริงค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องซื้อทหารทั้งกองทัพ แค่พลิกนายพลคนสำคัญสำคัญไม่กี่คนก็พอ การใช้เงินเป็นกระสุนในที่นี้ คือการลงทุนที่ตรงจุดและได้ผลที่สุดครับ
ค่ะ
มันเปลี่ยนทหารซึ่งเคยเป็นรั้วของชาติที่คอยปกป้องรัฐบาล ให้กลายเป็นหน่วยรถถังที่จะหันปากกระบอกปืนกลับมายังทำเนียมนายกรัฐมนตรีในวันที่กำหนดไว้
พอมานั่งไล่ดูทีละขั้นแบบนี้มันน่าขนลุกนะคะ มันเหมือนกับการเขียนบทละครให้คนทั้งประเทศเล่นตาม โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องครับ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ทั้งมวลชนที่สับสน กองทัพที่ถูกซื้อไปแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นเหมือนการปิดจ็อบ
ปิดจ็อบ
ครับ คือการสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหารครั้งนี้
ซึ่งก็คือยุทธวิธีที่ สี่ ปล้นอำนาจผ่านปลายปากกา
ใช่เลย
CIA ใช้วิธีกดดันแล้วก็บีบบังคับพระเจ้าชาปาลาวี ซึ่งในตอนแรกยังลังเลแล้วก็กลัว ให้ลงนามในพระบรมราชโองการหรือที่เรียกว่า Royal Decree เพื่อสั่งปลด Mossadegh ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบกลางอากาศเลย
ความสำคัญอย่างยิ่งของขั้นตอนนี้คือการทำให้การยึดอำนาจดูเหมือนเป็นกระบวนการที่ถูกกฎหมายในสายตาชาวโลกครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เพื่อคนในประเทศ
ไม่ใช่แค่เพื่อคนในประเทศ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือมันสร้างกรอบป้องกันคำครหาจากนานาชาติทำให้การรัฐประหารครั้งนี้ดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในที่ได้รับรับรองจากประมุขของรัฐ ไม่ใช่การแทรกแซงจากต่างชาติ
ค่ะ
ถือ
พอแผนทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้ทำงานประสานกัน ผลลัพธ์ก็คือรัฐบาลของดร Mossadegh ก็ถูกโค่นล้มลงในที่สุด ซึ่งถ้ามองในมุมของ CIA ตอนนั้นนะคะ ปฏิบัติการ Operation Ajax ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามตามเป้าหมายทุกประการเลย
ครับ
พวกเขากำจัดผู้นำที่ไม่ต้องการ แล้วก็นำพระเจ้าชาที่เป็นมิตรกับชาติตะวันตกกลับคืนสู่อำนาจได้อย่างสมบูรณ์
แต่คำถามที่ต้องถามต่อ และเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ด้วยราคาที่ต้องจ่ายคืออะไร
อืม
เพราะชัยชนะทางยุทธวิธีในระยะสั้นครั้งนั้น ได้สร้างบาดแผล และความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกมาจนถึงปัจจุบัน แหล่งข้อมูลที่เรามีระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เหตุการณ์นี้คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่สะสม
ค่ะ
ซึ่งได้เปลี่ยนอิหร่านจากประเทศที่เป็นมิตร ให้กลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของอเมริกามานานกว่า เจ็ดสิบ ปี
มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประวัติศาสตร์หักเลี้ยวไปเลยนะคะ ความทรงจำเรื่องการถูกโค่นล้มรัฐบาลประชาธิปไตยโดยอำนาจจากต่างชาติเนี่ย กลายเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ทางการเมืองของอิหร่านยุคใหม่ไปแล้ว
ใช่เลยครับ
แล้วมันก็ถูกใช้เป็นเหตุผลที่อธิบายท่าทีที่แข็งกร้าวต่อสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด จนนำไปสู่การปฏิวัติอิสลามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ แล้วก็วิกฤตตัวประกันที่สถานทูตสหรัฐ ซึ่งตอกย้ำความเป็นศัตรูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก
โอ้โห
ถูกต้องครับ บาดแผลจากเหตุการณ์นี้ยังคงส่งอิทธิพลต่อทุกอย่าง มันกลายเป็นบทเรียนที่อิหร่านไม่มีวันลืม และเป็นสิ่งที่กำหนดมุมมองของพวกเขาที่มีต่อโลกตะวันตกมาจนถึงทุกวันนี้เลย ทุกครั้งที่เกิดความตึงเครียดขึ้น เรื่องราวของ Operation Ajax ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเสมอในอิหร่าน
เหมือนเป็นแผลเป็นที่ไม่เคยจางหาย
ใช่ครับ มันคือหลักฐานที่พวกเขายึดถือว่า โลกตะวันตกนั้นเชื่อใจไม่ได้
ถ้าจะให้ทบทวนประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือภาพของการล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ด้วยปฏิบัติการลับที่ใช้เครื่องมือครบวงจรจริง ๆ
ครบวงจรเลย
ตั้งแต่การทำสงครามข้อมูลข่าวสารเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ การสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายบนท้องถนน การใช้เงินสินบนเพื่อควบคุมกลไกอำนาจรัฐ แล้วสุดท้ายก็คือการใช้กฎหมายมาเป็นตราประทับรับรองการกระทำของตัวเอง
และข้อสรุปที่สำคัญที่สุดก็คือ ชัยชนะในระยะสั้นของ CIA ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ได้สร้างปัญหาเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาวที่แก้ไม่ตกมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ไว้วางใจ ที่หยั่งรากและเติบโตขึ้นมาตลอด เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา และยังคงเป็นรากฐานของความขัดแย้งที่ส่งผลต่อเสถียรภาพของโลกอยู่
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ว่าเมื่อหน่วยงานข่าวกรองของมหาอำนาจ สามารถออกแบบความจริง และสร้างสถานการณ์เพื่อโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประเทศอื่นได้สำเร็จเนี่ย มันได้เปลี่ยนความหมายของคำว่าประชาธิปไตย และอธิปไตยของชาติในเวทีโลกไปตลอดกาลอย่างไร
และในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเดินทางเร็วกว่ากระสุนปืน บทเรียนจาก Operation Ajax บอกอะไรเราเกี่ยวกับความเปราะบางของระบบการปกครองในปัจจุบันบ้างครับ